สิ่งแรกที่พี่ๆควรทำก่อนที่จะตัดสินใจปลูกไผ่ซางหม่นนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ วิเคราะห์สภาพพื้นที่ที่เรามีนะคะ เช่นพื้นที่ของเราเนี่ยจะเป็นดินประเภทไหน แล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยน้ำท่วมหรือไม่นะคะ แต่ถ้าท่วมเนี่ยท่วมนานแค่ไหน นาน 1 เดือน นาน 1 สัปดาห์ นานกี่วัน เวลาฝนตกแล้วน้ำท่วมขังเกิน 3 สัปดาห์ก็ไม่แนะนำให้ปลูกในพื้นที่นั้นๆนะคะ ระยะห่างในการปลูก 4 เมตร เพราะว่าไผ่ซางหม่นตอนโตเนี่ยลำเขาจะใหญ่มากและกอเขาก็จะใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่ต้องการปลูกต้องดูว่าพื้นที่กว้างพอหรือไม่นะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับกิ่งตอนไปนะคะ ตุ้มตอนไผ่ซางหม่นเนี่ยจะลงดินได้ก็ต่อเมื่อพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ชุ่มน้ำนะคะ คือไม่ขาดน้ำระยะเวลา 1-2 เดือนแรกเนี่ยเขาจะต้องไม่ขาดน้ำเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่จะเอาตุ้มแบบนี้นะคะ ไปลงดินปลูกเลย โดยที่ไม่ลงถุงเพาะชำก่อนนะคะอาศัยจังหวะที่ฝนตกติดกันหลายวัน แล้วก็ทำให้ดินชุ่มน้ำแบบนี้นะคะ จริงๆธรรมชาติของไผ่เนี่ยเขาทนแล้งอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยสำหรับมือใหม่นะคะ แนะนำว่าให้ลงถุงเพาะชำก่อนนะคะสำหรับมือใหม่ที่จะปลูกนะคะ แนะนำให้รับเป็นแบบที่ลงถุงเพาะชำแล้ว กล้าแข็งแรงพร้อมปลูกดีกว่าค่ะ ปกติเราปลูกกันไร่ละ100นะคะ 10 ไร่ก็ 1,000 ต้นค่ะ กิ่งที่ส่งให้ลูกค้าเราคัดทุกกิ่งเลยนะคะ คัดรากสวยๆแบบนี้ทุกกิ่งเลยค่ะ ไผ่ที่ได้มาแต่ละกิ่งนะคะ ก็มีขั้นตอนการทำแบบละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาสอนการทำกิ่งแบบนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าไม่ง่ายและก็ไม่ยากนะคะ แต่ต้องอาศัยความอดทนมากๆเลยนะคะ กว่าจะได้ออกมาแต่ละกิ่งนะคะ ไผ่ซางหม่นไม่เหมือนกับพันไม้อื่นๆนะคะ ทุกคนต้องอาศัยคนที่ชำนาญเลือกกิ่งเป็น และต้องคลุกคลีอยู่กับไผ่ซางหม่นบ่อยๆ เพื่อให้เรียนรู้ถึงธรรมชาติของไผ่ด้วยนะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าถ้าพี่ๆมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะคะ ทุกคน